รีวิวแอป Soundcore Liberty สี่ Pro ครับ เชื่อมหูฟังกับโทรศัพท์นะครับ แล้วก็มาที่แอป Soundcore นะ นี่ครับ ถ้าเกิดไม่เจอแบบผมนะครับ กดกดบวกนี้ได้นะครับ แต่ผมเจอแล้วนะครับ ก็กดเข้าที่แอปตัว Liberty สี่ Pro นะครับ ตอนนี้เชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ หน้าแรกเนี่ยก็จะบอกแบตหูฟังซ้ายขวาแบตเคสนะครับ แล้วก็โหมดเสียงรบกวนนะครับ อันนี้ตอนนี้เป็นแบบ ambient sound นะครับ ปรับได้ครับ สิบ ระดับนะครับ แบบนี้นะปรับได้นะครับ อันนี้ก็เป็น airplane mode ครับ หมายถึงว่ามันจะปรับความดันในหูครับ ถ้าเกิดคุณใส่ในหูฟังนะครับ แล้วก็เจอหูอื้อนะครับ ก็เปิด airplane mode ครับ ตัวนี้เป็น white noise ครับ ก็คือตัดเสียงตัดเสียงลมนะครับ ตัดเสียงลมเนาะ ต่อไปครับ มาดูที่ขีดตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นการเช็คสภาพหูนะครับ ต้องใส่หูฟังแล้วกด test นะครับ อันที่สองครับเป็นเรื่อง Spatial Audio นะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบบ fix ครับ fix นี่หมายถึงว่ามันจะ fix ซ้ายขวานะ แต่ถ้าเป็น Head Tracking นี่คือถ้าคุณหันซ้ายหันขวาเนี่ยเสียงจะอยู่ที่เดิมนะครับ แล้วก็ตัวนี้ถ้าเรากดเข้าไปครับ จะมีเลือกอีกนะครับว่า Podcast Mode เนี่ยไว้ไว้เน้นฟังเสียงพูดครับ เช่นฟัง Podcast อย่างนี้ครับ แล้วก็ Movie Mode ไว้ดูหนังครับ แล้วก็ Game Mode ไว้เล่นเกมนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ต่อไปครับ อันนี้เป็น Preference Test ครับ ก็คือ test test หูเรานะครับ test test หูเราเนาะ ต้องใส่หูฟังครับเพื่อเช็คนะครับ มันจะเปิดเพลงให้เราเช็คว่าใส่หูฟังพอดีหรือเปล่านะครับ โอเค อันนี้ผมก็กดออกเนาะ ต่อไปครับ default อันนี้ก็คือเป็น อี คิว ของหูฟังครับ เราเลือกได้นะครับ เป็น default นะครับ เราจะมีให้เลือกครับหลากหลายเนาะ หลากหลายโทนเนาะ คุณจะเอาโทนไหนครับเลือกได้ครับ แล้วแต่ว่าคุณจะฟังแนวไหนครับลองกดดูครับ แต่ว่าถ้าเกิดแบบไม่ถูกใจครับ คุณก็สามารถปรับ อี คิว เองได้ครับ ตรงนี้เราก็ปรับได้นะครับ ด้านซ้ายเสียงเบสครับ เสียงกลาง เสียงพูดนะอันนี้เสียงแหลมนะครับ สมมติผมปรับแบบนี้เสร็จแล้ว ปรับเสร็จแล้วนะครับ คุณก็กดบวกครับ แล้วก็ตั้งชื่อไปครับ ชื่ออะไรก็ว่าไปนะครับ ผม cancel แล้วกันนะ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ ไปกันต่อนะครับ มาดูที่รูปรูปปุ่มตรงนี้นะครับ อันนี้คือตั้งตั้งค่าปุ่มกดนะครับ อันนี้คือฝั่งซ้ายใช่ไหมครับ กดหนึ่งครั้งเป็นไร กดสองครั้งเป็นไรครับ กดสามครั้งเป็นไรตั้งได้นะครับ อ่ากดยาวเป็นไรนะครับ แล้วก็สไลด์ขึ้นสไลด์ลงเนี่ยทำอะไรต้องเลือกได้นะครับ หรือจะปิดปุ่มก็ได้นะครับ ขวาก็ทำได้เหมือนกันครับผม ต่อไปครับ อันนี้บอกเฉยๆนะครับว่าโทรเนี่ยรับสายเนี่ยกดหนึ่งครั้ง กดยาวเนี่ยวางสายหรือปฏิเสธสายนะครับ ต่อไปครับมาดูที่เฟืองตรงนี้นะครับ กดเข้ามาครับ อันแรกครับเป็นโหมด Easy Chat ครับ โหมดนี้หมายถึงว่า ถ้าคุณใส่หูฟังฟังเพลงอยู่ครับ แล้วคุณพูดนะครับ มันจะเบาเสียงเพลง แล้วก็ทำให้คุณได้ยินเสียงรอบข้างได้ชัดขึ้นนะครับ ไว้คุยกับคนอื่นนะครับ ส่วน ห้า วิ สิบ วิหมายถึงว่าถ้าเกิดคุณหยุดพูดเนี่ย มันจะเพลงจะกลับมาใน ห้า วิหรือ สิบ วิ สิบห้า วินะครับ ประมาณนี้ ต่อไปครับ Wearing Detect เนี่ย Detection หมายถึงว่าตรวจจับการรั่วไหลครับ ถ้าเกิดหูคุณรั่วไหลมันจะทำให้เสียงก็ balance ขึ้นกับประมาณนั้นครับ Adaptive Sound Leak ก็เหมือนกันครับ ประมาณเดียวกัน อ๋อโทษที อันนี้หมายถึงว่าถ้าหยิบออกจากหูแล้วหยุดเล่นนะครับ ส่วนอันนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่ามีเสียงรั่วไหลไปมันจะปรับปรุงให้เสียงใกล้เคียงที่สุดนะครับ ต่อไป Safe Volume ครับ อันนี้หมายถึงว่าควบคุมความดังครับว่ากำหนดนะครับ สมมติว่าคุณจะตั้ง limit ไอไว้ว่าคุณจะฟังความดังไม่เกิน ห้าสิบ เก้าสิบ เดซิเบลเนี่ยตั้งได้ครับ เลือกได้นะให้เหมาะสมกับการใช้งานของเราเนาะ แต่แนะนำว่า เก้าสิบอันดีสุดแล้วครับ ถ้าเกินนี้มันจะไม่ค่อยดี มันจะดังเกินเนาะ ต่อไปครับเป็น prop อ่า prompt tone นะครับ หมายถึงว่าเสียงแจ้งเตือนครับ อันนี้ตอนหูฟังหลุดจากหูกับตอนที่แบตเตอรี่ต่ำครับ เลือกได้ครับว่าจะเปิดปิดเสียงแจ้งเตือนหรือเปล่านะ สุดท้ายอ่า ต่อไปครับ Dual Connection ครับ อันนี้คือเชื่อมต่อ สอง เครื่องครับ ถ้าเกิดเปิดตัวนี้จะต่อได้ สอง เครื่องครับ ถ้าปิดจะต่อได้แค่เครื่องเดียวครับ ต่อไปครับ Fit Test ครับ ก็คือ test ความฟิตของจุกยางครับ หูฟังเนาะ ใส่แล้วก็กด test นะครับ ต่อไปครับ Charging Case Setting ครับ ตัวเคสเนี่ยมีฟังก์ชันเยอะนะ เนี่ยสามารถ ambient sound ได้ต่างๆ คุณจะเลือกครับ คุณจะเปิดไหน คุณจะเปิด ambient ด้วยไหม เปิด spatial ไหมหรือว่าเปิดโหมด อ่า อะไรนะ โหมดเครื่องบินอะแล้วก็ตามหาหูฟังได้ สั่งถ่ายรูปได้ครับ คุณเลือกได้เลยนะ ถ้ากดเข้ามาไหมครับ มันจะบอกวิธีการทำงานนะ นี่เห็นไหมเนี่ยจะมีรูปวิธีการใช้งานปุ่มด้วยนะครับ ประมาณนี้ ต่อไปครับ Auto Auto Power Off นะครับ ก็คืออันนี้ก็คือถ้าเกิดไม่เชื่อมต่อจะปิดหูฟังไปในกี่นาทีครับ อันนี้ไม่เลือกนะ Find Device ครับ ถ้าเกิดหูฟังหายครับ ก็กดให้ร้องได้เลยครับ กดให้ร้องได้นะครับ มันก็จะตามหาได้นะฮะเห็นไหมเคส เนี่ยสมมติว่าคุณหาเคสไม่เจอคุณก็กดร้องได้นะครับเนี่ยเนี่ยกดให้เคสร้องได้ด้วยนะ เออ ได้หมดนะครับ จะเคสจะหูฟังนะครับ กดได้หมดนะ อ่า ไปกันต่อครับ Widget เนี่ยหมายถึงว่าเป็นเหมือนกับมีแอปขึ้นหน้าจอครับ ผมลองแล้วมันก็แค่ปรับพวก เอ เอ็น ซี ได้นิดหน่อยนะครับ Device name ก็ชื่อหูฟังครับ Firmware เวอร์ชันเท่าไหร่นะครับ Charging case เวอร์ชันเท่าไหร่ครับ แล้วก็ Serial number ของหูฟังครับ ประมาณนี้เนาะ คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้ ถ้าใครอยากได้หูฟัง Soundcore Liberty สี่ Pro นะครับ รับประกันศูนย์ สิบแปด เดือนส่งจากไทยนะครับ ผมใส่ลิงก์ไว้ที่คำบรรยายคลิปกับคอมเมนต์ปักหมุดไว้แล้วนะครับ อยากได้หูฟังคุณภาพนะครับ ติดตามช่องคมมาวิวนะครับ ช่องผมไลฟ์สดใน ติกต็อก ตอน สองทุ่มนะ สองทุ่มนะ ไปรับชมกันได้ครับผม ไปแล้วนะครับ